คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน เอาหล่อเอาเท่พูดได้ นั่นสิ คุณวันชัย สอนศิริ ว่างมากก็ไปนั่งไหว้พระอยู่กับวัดไก่เตี้ยน่ะถูกแล้ว เพราะที่นั่งโพสต์ไม่เอาเพื่อไทย แล้วจะเอาใครเป็นรัฐบาล อยากจะถามดังๆ ถ้าไม่เอาเพื่อไทยและนายกเศรษฐาแล้ว คุณจะเอาใครมาเป็นรัฐบาลมาเป็นนายก เห็นกล่าวหาโจมตีกันจัง ไอ้โน่นก็ผิด ไอ้นี่ก็ไม่ถูก จะยืนเดินนั่งนอน เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าถุงเท้า เป็นประเด็นกันไปหมด จะบ้าตาย ทั้งๆที่เป็นรัฐบาลมาแค่ 2-3 เดือน โจมตีอย่างกับว่าเขาอยู่มาเป็นปี จะเกลียดทักษิณและเพื่อไทย ก็เกลียดกันเอาเป็นเอาตาย เกลียดไม่เลิก เกลียดแบบเข้ากระดูกดำ ทั้งๆที่ผู้มีอำนาจเขาเลิกเกลียด เขาก้าวข้ามความขัดแย้งกันแล้ว แต่พวกนี้ยังฝังจิตฝังใจกับทักษิณ ทักษิณอย่างกับสายสิญจน์มัดตาสังไม่ยอมเลิกรา จะบ้าบอกันไปถึงไหน ไม่คิดจะให้บ้านเมืองมันเดินหน้ากันบ้างหรือไร จะเป็นสัปเหร่อเผาผีกันไปแบบนี้หรือ แค่นายกไปแสดงความยินดีกับคุณอุ๊งอิ๊ง โดยท่าทีแบบนั้นก็ดิ้นกันเป็นกิ้งกือโดนไฟ ทำไม่ถูกบ้างละ ไม่เหมาะสมบ้างละ คนเป็นนายกทำอย่างนั้นมันน่าอาย ก็คนอยู่พรรคเดียวกัน พวกเดียวกัน จะเล่นจะหยอกกันบ้างไม่ได้หรืออะไรกันนักหนา และคุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นหัวหน้าพรรคและจะเป็นนายกคนต่อไปหรือไม่นั้น มันก็อยู่ที่ประชาชนทั้งวัยและการเมืองในสถานการณ์นี้ที่มีก้าวไกลเป็นคู่แข่ง คุณไม่เอาคนวัยขนาดนี้จะไปเอาคนแก่ขนาดไหนมาเป็นผู้นำ แม้แต่เรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ก็ยังไม่ชัดเจนเลยว่ารัฐบาลจะเอาแบบไหนอย่างไรกันแน่ อยู่ในขั้นตอนที่เขาคงจะพิจารณากันให้รอบคอบ ทำได้ก็คงจะทำ และทำได้แค่ไหนเพียงไร เขาก็คงต้องดูกันให้ดี เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีกันก็มีสติปัญญากันทั้งนั้น ทำแล้วบ้านเมืองเสียหาย ทำแล้วติดคุกติดตาราง เขาก็คงไม่ทำกันหรอก ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะพรรคเพื่อไทยคงจะมีบทเรียน เห็นพรรคพวกติดคุกติดตาราง หนีไปต่างประเทศกันแล้วหลายคน คงจะเป็นบทเรียนที่ดี การเป็นรัฐบาลครั้งนี้ ใครก็รู้ว่าจะมาถึงวันนี้มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะ เขาคงจะไม่ทำอะไรซ้ำรอยเดิม ทั้งการชุมนุมประท้วง การปฏิวัติรัฐประหาร มันเป็นบทเรียนกันกับคนทุกคน ควรหันหน้าเข้าหากันได้แล้ว เลือกเสียทีเถอะที่จะเอาแต่ด่าด่าด่าแต่ไม่เห็นจะทำอะไรเลย แทนที่จะปรองดองกัน กลับเมายากันทุกวัน ว่างๆไปไหว้พระที่วัดไก่เตี้ย เขตตลิ่งชันกันเสียบ้างนั่น ขอโทษครับ เอาดีเอาหล่อน่ะ ใครก็กระร่อนปิ้นป้อนพลิกลิ้น พูดได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่กับคนที่เขาไม่ห่วงเท่ หวังตำแหน่งแห่งหน สิ่งใดอันใดที่เห็นว่าไม่ถูกไม่ต้อง ไม่เหมาะไม่งาม หรือคลางแคลงในความบริสุทธิ์โปร่งใส เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูด จะแสดงความคิดเห็นคัดค้าน อย่างนายทักษิณเขาไม่ได้เกลียดเอาเป็นเอาตาย แค่นายทักษิณกลับเข้าคุก ทุกอย่างก็สงบเป็นปกติ หรือว่าคุณวันชัยมัวแต่นั่งไหว้พระวัดไก่เตี้ยจนมองไม่เห็นสิ่งนี้ ก้าวข้ามความขัดแย้ง ไม่ได้หมายความว่าต้องยอมให้นายทักษิณทำความวิบัติชิบหายกับประเทศนี้อย่างไรก็ได้ จะอยู่เหนือกฎหมายทำลายกระบวนการยุติธรรมก็ไม่เป็นไรนี่ คุณวันชัยจะชวนคุณอุ๊งอิ๊ง จะเชียร์คุณเศรษฐาว่าไปไม่มีใครตำหนิ แต่ไม่ควรไปด่าผู้อื่นบ้าบอที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและผู้นำ คุณวันชัยจะเชื่อทำแล้วบ้านเมืองเสียหาย ทำแล้วติดคุกติดตารางเขาก็คงไม่ทำกันหรอก ก็เชื่อของคุณไป แต่คนที่เขาไม่เชื่อ เพราะเขารู้ทัน รู้เช่นเห็นชาติ ต่อให้มีบทเรียนกี่ครั้งกี่หน คนอย่างนายทักษิณก็ไม่เคยเข็ดหลาบหรือเกรงกลัว ได้อำนาจเมื่อไหร่ กูก็จะเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกกินรวบทุกข่าวไป คุณวันชัยจะเอาอะไรมามั่นใจว่าเขาคงจะไม่ทำอะไรซ้ำรอยเดิม ใช่ เป็นนายก เป็นรัฐมนตรีก็มีสติปัญญากันทั้งนั้น สำคัญเพียงว่าสติปัญญาที่มีนั้นจะทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติประชาชน หรือพรรคพวกครอบครัวตัวเองล่ะวันชัย
คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน